ปัจจุบันมีคุณแม่หลังคลอดหลายคนนะคะ ที่มีปัญหาหน้าท้องแตกลาย ผิวหนังไม่กระชับนะคะ วันนี้หมอก็เลยจะมีตัวช่วย 3 ตัวช่วยนะคะ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ ตัวช่วยแรกก็คือ Morpheus นะคะ Morpheus ก็จะเป็นเครื่องมือที่มาช่วยแก้ปัญหาหน้าท้องแตกลาย แล้วก็ความไม่กระชับของผิวได้ดีมากนะคะ โดยที่ตัวนี้นะคะจะเป็นเทคโนโลยี fractional microneedle RF นะคะ หรือว่าเป็นคลื่นวิทยุที่ส่งผ่านเข็มเล็กๆ เข้าไปยังชั้นผิวใต้หน้าท้องนะคะ ตัวช่วยตัวที่ 2 นะคะก็คือ Venus Legacy ค่ะ ตัวเครื่อง Venus นี้นะคะจะเป็นเครื่อง Multipolar RF นะคะ หรือเป็นคลื่นวิทยุแบบหลายขั้วนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการนวดผิว แล้วก็ทำให้กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ทำให้กระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็กระชับผิวได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ และตัวช่วยสุดท้ายนะคะก็คือเครื่อง Tesla Former ค่ะ Tesla Former นะคะจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ช่วยไปกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาหน้าท้องแยกหลังคลอดค่ะ แล้วก็ทำให้ช่องคลอดกระชับได้ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ Amara Clinic ได้เลยค่ะ แล้วหมอก็จะประเมินตามปัญหาของแต่ละคนนะคะ ว่าเหมาะสมที่จะทำเครื่องไหนบ้างค่ะ